ม40 เฉพาะกลุ่มนี้ล่าสุดไม่ได้รับสิทธิ์และได้รับสิทธิ์ข้อมูลวันที่ 22 กันยายน 64 ทำแบบนี้ได้เงิน 5,000 บาทและ 10,000 บาท ชัวร์แถมคนยังไม่ได้รอบแรกได้เงินไหมผูกพร้อมเพย์ทั้งสองได้เงินปกติไหมพร้อมเพย์ทั้งสองที่นี้ก็คือพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชนแล้วก็พร้อมเพย์ที่ผูกกับเบอร์มือถือผูกทั้งสองอย่างเลยนี้จะได้เงินหรือเปล่าเดี๋ยวจะตอบคำถามนะทั้งหมดที่คุณสงสัย ในที่ผมเล่าให้ฟังในคลิปนี้ทั้งหมดเลยครับเริ่มเรื่องแรกนะครับผมเรื่องที่ม40 เฉพาะกลุ่มนี้นะครับทั้งกลุ่มที่ได้รับทั้งที่กลุ่มที่ไม่ได้รับสิทธิ์เฉพาะกลุ่มนี้แล้วก็ได้รับสิทธิ์เฉพาะกลุ่มนี้ ที่เป็นข้อมูลวันที่ 22 กันยายน 64 นะครับสิ่งที่คุณจะต้องทำต่อจากนี้ให้คุณจะได้เงิน 5,000 บาทและ 10,000 บาทผมจะมาบอกให้ฟังครับ เริ่มกันเลยครับที่เรื่องของนะฮะไม่ได้รับสิทธิ์ก่อนนะฮะเราจะเข้าถึงไม่ได้รับสิทธิ์จากนั้นเดี๋ยวจะไปได้รับสิทธิ์นะฮะเอาได้รับสิทธิ์ก่อนเอาไม่ได้รับสิทธิ์ก่อนไม่ได้รับสิทธิ์คือคนที่ขึ้นแบบนี้นะครับ คนที่ขึ้นว่าไม่ได้รับสิทธิ์แล้วก็เป็นข้อมูลณวันที่ 22 กันยายน 2564 นะฮะส่วนได้รับสิทธิ์จะขึ้นแบบนี้ ได้รับสิทธิ์นะครับแล้วก็ขึ้นว่าข้อมูลณวันที่ 22 กันยายน 64 สำคัญคือข้อมูลวันที่ 22 กันยายน 64 ด้วยเพราะว่าข้อมูลวันนี้เป็นวันที่ล่าสุดนะครับ แล้วก็นี่นะฮะข้อมูลณวันที่ 22 กันยายน 64 นะครับผมไม่ได้รับสิทธิ์นะฮะ อันนี้ก็คือเป็นข้อมูลล่าสุดนะครับ โอเคเรามาดูกันครับผมคนที่ไม่ได้รับสิทธิ์กลุ่มไหนบ้างที่ถ้าหากว่าขึ้นข้อมูลไม่ได้รับสิทธิ์แบบนี้นะฮะกลุ่มไหนบ้างที่ยังมีโอกาสจะได้เงิน 5,000 บาทและ 10,000 บาทแล้วทำตามผมคุณจะได้เงินชัวร์แน่นอนมาดูกันครับเอาไม่ได้รับสิทธิ์ก่อนนะเดี๋ยวต่อไปจะได้รับสิทธิ์นะครับ คนได้รับสิทธิ์ส่วนใหญ่ก็อยากจะรู้ว่าได้เงินวันไหนเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังหมด โอเค กลุ่มที่ไม่ได้รับสิทธิ์นะครับคุณจะต้องอยู่ใน 29 จังหวัดก็คือ 10 จังหวัดแรกเนี่ยกรุงเทพมหานครนครปฐมนนทบุรีนราธิวาสปทุมธานีปัตตานียะลาสงขลาสมุทรปราการสมุทรสาครนะฮะ ถ้าคุณอยู่ใน 10 จังหวัดนี้คุณต้องมีข้อแม้อีกข้อหนึ่งคือคุณต้องสมัครทันเวลาที่กำหนดในที่นี้คือสมัครนะครับภายใน 31 กรกฎาคมสอเสือนี่คือสมัครนะแล้วก็จ่ายเงินเนี่ย64นะครับจ่ายเงินเนี่ยภายใน 10 สิงหาคม 64 นะครับ โอเคนะถ้าคุณสมัครและจ่ายเงินภายในช่วงเวลานี้ ถือว่าถ้าคุณไม่ได้รับสิทธิ์สามารถทบทวนสิทธิ์ได้นะครับโอเคนะ ทบทวนสิทธิ์ได้แล้วก็สมมุติว่าถ้าเกิดคุณสมัครภายใน 1-10 สิงหาคม 64 นะครับ คุณก็สามารถทบทวนสิทธิ์ได้ยังมีโอกาสพูดง่ายๆยังมีโอกาสที่จะได้เงิน ได้เงินอยู่นะครับต่อให้คุณไม่รับสิทธิ์ในข้อมูลวันที่ 22 กันยายน 64 ก็ตามนะแล้วอีกกลุ่มต่อมานะฮะก็คือ กลุ่มที่เป็นฉะเชิงเทราชลบุรีพระนครศรีอยุธยา ที่สมัครภายใน 24 สิงหาคม 64 นะครับกลุ่มนี้ครับต่อให้คุณไม่ได้รับสิทธิ์และคุณสมัครและจ่ายเงินทันนะวงเล็บว่าต้องสมัครและก็จ่ายเงินด้วยถ้าทัน คุณยังได้เงินนะโอเคนะครับแล้วก็ 16 จังหวัดนะครับผม กาญจนบุรีตากนครนายกนครราชสีมาประจวบคีรีขันธ์ปราจีนบุรีเพชรบุรีเพชรบูรณ์ระยองราชบุรีลพบุรีสิงห์บุรีสมุทรสงครามสระบุรีสุพรรณบุรีและก็อ่างทองครับที่สมัครและจ่ายเงินนะครับภายใน24สิงหาคม64นะฮะ คุณจัดว่ามีโอกาสได้เงินอยู่นะครับต่อให้ถึงว่าข้อมูลคุณเนี่ยเป็นไม่ได้รับสิทธิ์ข้อมูล22กันยายน64ก็ตามคุณยังจะได้เงินด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือกลุ่มหนึ่งไม่ได้รับสิทธิ์กลุ่มนี้แต่ถ้าเกิดไปกลุ่มตู้บุญเติมนะให้คุณตรวจสอบสิทธิ์ไปเรื่อยๆนะฮะจนถึงสิ้นเดือนนี้นะฮะมี2กลุ่มกลุ่มถ้าเกิดว่า สิ่งที่คุณต้องทำนะ2กลุ่มนะฮะอันนี้คือ29จังหวัดทั้งหมดที่ผมเล่าให้ฟังสมัครภายในเวลาที่ผมพูดทั้งหมดนะ1ก็คือ ตู้บุญเติมตู้บุญเติมนะครับให้คุณตรวจสอบสิทธิ์ไปเรื่อยๆจนถึงสิ้นเดือนนี้ แล้วสิทธิ์เนี่ยไม่ได้ว่าจะเปลี่ยนเป็นได้รับสิทธิ์นะครับถ้าเกิดคุณจ่ายผ่านตู้บุญเติมนะครับ ภายในสิ้นเดือนนี้นะกันยายน64นี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นกรณีที่2ก็คือไม่ได้ตู้บุญเติมคือที่อื่นๆแล้วกันที่อื่นๆเนี่ยถ้าคุณไม่ได้รับสิทธิ์นะครับสามารถยื่นทบทวนสิทธิ์ได้ วิธีการทบทวนสิทธิ์ครับสรุปง่ายๆเลยก็คือคุณกรอกเอกสารการทบทวนสิทธิ์แล้วส่งเอกสารนั้นไปให้สำนักงานประกันสังคมนะครับทั่วทุกประเทศทุกสาขาทั่วประเทศ โดยนะฮะวิธีการกรอกเอกสารทำอย่างไรแบบไหนเดี๋ยวฟังคลิปนี้ให้จบหลังวิดีโอนี้จะมีคลิปถัดไปให้คุณไปดูนะครับจะมีคลิปแนะนำมาหลังวิดีโอนี้ผมใส่เอาไว้แล้วคุณก็ไปดูได้เลยนะครับไปดูวิธีการทบทวนสิทธิ์กรอกเอกสารยังไงให้คุณได้เงินนะครับต้องเตรียมหลักฐานอะไรบ้าง เอกสารอะไรบ้างเพิ่มเติมไปดูคลิปนั้นหมดเลยนะครับแล้วก็สามารถส่งเอกสารไปพร้อมๆกันหลายๆคนรวบรวมกันไปได้นะฮะ อันนี้ก็คือสำหรับคนไม่ได้รับสิทธิ์นะครับกลุ่มที่ผมบอกทั้งหมด เฉพาะกลุ่มที่ผมบอกทั้งหมดนะ ยังได้เงินอยู่ไปทบทวนสิทธิ์นะครับหรือว่าถ้าเกิดเป็นตู้บุญเติมก็รอ จนถึงสิ้นเดือนนี้ข้อมูลจะปรับจากไม่ได้รับสิทธิ์เป็นได้รับสิทธิ์นะครับต่อมาครับคนที่ได้รับสิทธิ์เป็นข้อมูล22กันยายน64นะครับนี่นะ คนที่ได้รับสิทธิ์เป็นข้อมูล22กันยายน64แบบนี้นะคนกลุ่มเหล่านี้นะครับสิ่งที่คุณต้องทำครับก็คือ รอรับเงินแต่การจะรอรับเงินได้คุณจะต้องมีบัญชีรับเงินก่อนบัญชีรับเงินคือ บัญชี คือการผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชน ผูกพร้อมเพย์กับ บัตร ประชาชนถ้าคุณผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนเรียบร้อยแล้วนะครับแต่สำคัญก็คือเรียบร้อยแล้วล่วงหน้าอย่างน้อย5วันนะอย่างเช่นว่าคุณจะได้เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะครับเพราะว่า คืออันดับแรกในการผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนอันที่2คือ ดูวันคือรู้วันโอนเงินนะครับ สิ่งที่คุณจะต้องรู้นะครับวันโอนเงิน อันนี้แหละครับที่คนต้องการวันโอนเงินครับของกลุ่มนี้กลุ่มที่ได้รับสิทธิ์เป็นข้อมูลวันที่22กันยายน64นะฮะ คุณจะได้เงิน เป็นกลุ่มตกหล่นกลุ่มตกหล่นในที่นี้จะได้เงินทุกวันพฤหัสบดีครับใกล้ๆเลยนะใกล้ๆเลยถ้าเกิดว่าใกล้ๆเลยช่วงเวลานี้คือวันที่30กันยายน64เดี๋ยวผมมีทำคลิปเอาไว้อยู่ครับเดี๋ยวไปดูหลังวิดีโอนี้ได้ว่ากลุ่มของคุณเนี่ยจะได้เงินวันไหนลองไปดูนะครับผมบอกเอาไว้อย่างละเอียดเลยเดี๋ยวดูหลังวิดีโอนี้เป็นคลิปที่บอกว่ากลุ่มตกหล่นเนี่ยจะได้เงินวันไหนนะครับเดี๋ยวหลังวิดีโอนี้นะฮะเพราะว่าไม่ใช่ทุกคนจะได้30กันยายน64ครับบางท่านก็จะได้ถัดจากนั้นไป ก็จะได้ไปเรื่อยๆทุกวันพฤหัสนะครับแต่ขึ้นอยู่กับจะได้ก่อนหรือได้หลังขึ้นอยู่กับการผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชน ยิ่งผูกเร็วยิ่งได้เร็วนะฮะแต่สำคัญคือการนับ5นะฮะสมมุติว่า พฤหัสนะครับถ้าคุณผูกพร้อมเพย์วันทุกวันพฤหัสนะครับถ้าคุณผูกพร้อมเพย์อย่างน้อยนะครับ5วัน ก่อนจะถึงวันพฤหัส คุณก็จะได้ในพฤหัสนั้นถ้าคุณผูกช้านะครับหรือว่าไปผูกวันพุธหรือว่าอังคารวันจันทร์เนี่ยมันไม่ถึง5วันคุณจะได้พฤหัสถัดไปโอเคนะเพราะว่าข้อมูลเนี่ยเขาประมวลผลอาทิตย์ต่ออาทิตย์นะครับสำหรับกลุ่มตกหล่นกลุ่มนี้คุณจัดว่าเป็นกลุ่มตกหล่นนะครับเพราะว่าข้อมูลวันที่22กันยายน64เนี่ยหลายท่านเนี่ยบางท่านเขาก็ได้วันที่21 20 21 22 23บางท่านก็เริ่มทยอยโอนเงินได้เงินไปแล้วครับแต่กลุ่มของคุณเนี่ยจริงๆแล้วบางทีคุณอาจจะอยู่ในกลุ่มที่ได้20 21 22 23คนอื่นเขาได้เงินไปแล้วคุณยังไม่ได้ก็คือคุณอยู่คนละกลุ่มของเขาแล้วตอนนี้เพราะว่าข้อมูลคุณเนี่ยมาช้ากว่าอัปเดตช้ากว่าได้รับสิทธิ์ช้ากว่า คุณก็จะได้เงินช้ากว่าแต่ว่าก็จะได้ตามที่ผมบอก ก็เดี๋ยวไปดูคลิปนั้นนะครับเริ่มตั้งแต่30กันยายน64นะครับเป็นต้นไปคุณจะเริ่มทยอยได้ก็เดี๋ยวดูกันว่ากลุ่มของคุณได้วันไหนก็ไปดูหลังวิดีโอนี้นะครับโอเคนะสำหรับกลุ่มที่ได้รับสิทธิ์ทำตามที่ผมบอกเมื่อกี้จะได้เงินเข้าบัญชีแน่นอนนะครับ ต่อมาครับผมเรื่องต่อมาก็มีคำถามมาอีกแน่นอนนะครับเรื่อง คนยังไม่ได้รอบแรกจะได้เงินไหมอันนี้รวมถึงคนที่ได้รับสิทธิ์นะครับเพิ่งได้รับสิทธิ์และยังไม่ได้เงินรอบแรกจะได้เงินไหมและได้เงินเนี่ยได้รวดเดียวเลย2รอบหรือเปล่านะครับ ก็ตอบไปเลยนะครับ ไม่ได้รอบแรกได้เงินไหม ก็ได้นะครับได้ปกติแล้วก็ได้ อันนี้เนี่ย ก็คือถ้าคุณสังเกตนะครับอันนี้เอาจากประสบการณ์นะครับประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับผมเดี๋ยวจะถึงเร็วๆนี้นะการจ่ายเงินของแบบคนที่ยังไม่ได้รอบแรกเนี่ยเขาจะได้ทีเดียวเลยอย่างเช่น 5,000 บาทเนี่ยปกติถ้าได้2เดือนก็จะได้ 10,000 บาทใช่ไหมคราวนี้ครับก็คือคนที่ได้2เดือนเนี่ยจะได้ 10,000 บาทรวดเดียวเลยดังนั้นครับ คนที่ยังไม่ได้รอบแรกคุณจะได้ 10,000 บาทรวดเดียวเลยนะครับเพราะว่ากลุ่มอื่นเขาก็ได้ 10,000 บาทรวดเดียวกลุ่มคุณก็ต้องได้ 10,000 บาทรวดเดียวเหมือนกันดังนั้นครับถ้าไม่ได้เงินรอบแรกก็ได้เงินครับแล้วก็ได้เงินทบด้วยนะฮะทบคือได้2รอบไปเลยนะครับแล้วการผูกพร้อมเพย์ทั้ง2เนี่ยจะได้เงินปกติไหมคุณผูกพร้อมเพย์ ผูกพร้อมเพย์ทั้ง2เดี๋ยวผมเขียนนะผูกพร้อมเพย์ทั้ง2ก็คือผูกบัตรประชาชน ประชาชนแล้วก็ผูกด้วยเบอร์โทรด้วยนะครับ ได้เงินปกติไหม ก็บอกเลยนะครับว่าได้เงินปกติครับไม่มีผลแต่อย่างใดสำคัญคือเขาจะดูการผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชน ถ้าพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนไม่สำเร็จนะครับอันนี้ไม่ได้เงินนะฮะแต่ถ้าเกิดคุณมีทั้งสองเนี่ย ยังไงก็ได้เงินถ้าคุณมีเบอร์โทรอย่างเดียวไม่ได้เงินนะครับ ต้องมีบัตรประชาชนถ้ามีบัตรประชาชนอย่างเดียวได้เงินถ้ามีทั้งสองได้เงินโอเคนะมีทั้งบัตรประชาชนมีทั้งเบอร์โทรได้เงินมีบัตรประชาชนอย่างเดียวได้เงินอันนี้หมายถึงการผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนนะ ถ้ามีเบอร์โทรอย่างเดียวไม่ได้เงินโอเคนะครับดังนั้นครับถ้าคุณผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนทั้งคู่ถือว่าได้เงินครับและนี่คือข้อมูลที่ผมนำมาฝากกันนะครับสำหรับหลายท่านที่กำลังกังวลกำลังสงสัยเรื่องนี้นะครับคลิปนี้ก็ตอบอย่างละเอียดแล้วนะฮะก็ถ้าเกิดคุณดูคลิปนี้แล้วมีข้อสงสัยใดๆเพิ่มเติมอีกพิมพ์ลงมาสอบถามผมใต้คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้หรือนะฮะกดชื่อคลิปนี้แอดไลน์มาสอบถามกันได้ครับอย่าลืมนะครับ กลุ่มของการได้รับสิทธิ์นะครับคนที่จะได้รับการโอนเงินเนี่ยคุณจะทำยังไงให้ได้เงินคือต้องติดตามวันโอนเงินเดี๋ยวหลังวิดีโอนี้มีวันบอกว่าจะได้เงินวันไหนนะครับ รวมถึงคนที่ไม่ได้รับสิทธิ์นะครับจะทำอย่างไรนะฮะที่จะให้ได้เงินก็คือการทบทวนสิทธิ์แต่ต้องอยู่ในกลุ่มที่ผมบอกในคลิปนี้นะฮะถ้าคุณตรงคุณไปทบทวนสิทธิ์ได้ดูหลังวิดีโอนี้ผมมีแนะนำมีเอกสารให้ดาวน์โหลดในคลิปนั้นด้วยวันนี้คลิปนี้ต้องลาไปก่อนและเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปขอบคุณมากครับสวัสดีครับ